อ่ะนี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นข่าวใหญ่นะคะสำหรับข่าวคราวในหน้าหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ค่ะเราจะมาตามกันกับประเด็นข่าวนี้กันก่อนเลยนะคะคุณผู้ฟังคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่รัฐสภาเนี่ยทางร้อยเอกธรรมนัสค่ะได้ออกมาแถลงถึงการลาออกนะคะของกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทยทั้งสิบห้าคนแล้วค่ะก็บอกว่าจุดยืนของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยชัดเจนอยู่ข้างประชาชน วาระสำคัญของสภาก็คือจะยึดหลักของประชาชนเป็นที่ตั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยก็จะพิจารณาเป็นประเด็นแล้วก็เป็นรายบุคคลกันไปค่ะว่าบุคคลที่ถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นเรื่องอะไร โดยที่สสนะคะพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็จะดูสาระสำคัญเป็นที่ตั้งเลยค่ะถ้าหากว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนก็จะไม่คัดค้านหากเป็นการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นเสียผลประโยชน์ก็จะไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาด โดยทางร้อยเอกธรรมนัสพูดอย่างนี้คุณผู้ฟัง บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยจะทำให้พรรคมีจุดขายที่ชัดเจนมีจุดยืนเพื่อประชาชนซึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดอยู่ต่างประเทศนะคะก็คือตอนช่วงที่เกิดเหตุการณ์กรรมการบริหารพรรคเนี่ยลาออกนะนะคะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถจะควบคุมได้สสหลายคนไม่สบายใจก็เลยตัดสินใจลาออกผมเคารพการตัดสินใจของทั้งสิบห้าคนแม้ไม่ได้ลาออกด้วยแต่ว่าต่อมาได้เรียกสิบแปดสสเนี่ยมาประชุมแล้วจากนั้นนะคะวันที่เจ็ดมิถุนายนค่ะจะมีการประชุมเพื่อเลือกนะคะหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคในทะเบียนพรรคแล้วก็เหรัญญิกพรรคค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าพร้อมจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่า ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกค่ะบอกว่าพร้อมพร้อมทำทุกหน้าที่แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่ากรรมการบริหารพรรคนั้นจะเห็นสมควรหรือไม่ พอผู้สื่อข่าวซักต่อนะคะว่ายังคงยืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์ไหมร้อยเอกธรรมนัสก็ตอบว่าหากรัฐบาลทำสิ่งที่ถูกต้องเราก็พร้อมสนับสนุนรัฐบาลแต่ถ้าว่าไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องประกาศจุดยืนของพรรค ซึ่งสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้เนี่ยมันบอบช้ำมากพอแล้วการที่จะทำอะไรนะคะโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วก็เอาแต่อารมณ์ตัวเองไม่ได้เด็ดขาดอนาคตของประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญหากฝ่ายค้านได้เห็นว่าไม่ถูกต้องแล้วก็มีข้อมูลสนับสนุนข้อเท็จจริงเราจะคุยกัน แต่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลทุกเรื่อง ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อแล้วค่ะคุณผู้ฟังบอกว่าได้พูดคุยกับพรรคเล็กหรือยังร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าได้คุยกับพรรคเล็กแล้วนะคะโดยเฉพาะกับคุณพิเชษฐ์สถิรชวาล ที่ได้พูดคุยกันทุกวันแล้วก็มีการนัดหมายกันว่าจะมีการหารือกันกับพรรคเล็กนะคะในเรื่องนี้เนี่ยใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ และทางผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปอีกบอกว่า ในกรณีที่ทางพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะจะเชิญกลับไปอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกเลยบอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีโครงสร้างหมดแล้วจะกลับไปทำไมหรือว่าจะกลับไปเนี่ยจะไปทะเลาะกันเหมือนเดิมผมมีโลกใบใหม่ของผมแล้วไม่กลับไปเด็ดขาด พอถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเป็นการใช้พลเอกวิทย์เนี่ยเป็นหุ่นเชิดใช่หรือเปล่า ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยตั้งต้นโดยผมแต่ว่ามีการตั้งพลเอกวิทย์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคและผมก็เป็นเลขาธิการพรรคก็เพื่อติดต่อประสานงานกับพรรคเล็กซึ่งก็มีหลายเรื่องที่พลเอกวิทย์เนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยกับการเมืองเพราะว่าชีวิตเนี่ยอยู่แต่ในกรมในกอง ในสังคมการเมืองเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ระบบทหารมาปกครองนักการเมืองได้ตรงนี้เนี่ยเป็นสาระสำคัญมากจึงทำให้ท่านไม่สบายใจนี่แหละค่ะร้อยเอกธรรมนัสพูดเอาไว้อย่างนี้นะคะเกี่ยวกับกรณีของพลเอกวิทย์เนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ลาออกไปจากหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วเนี่ยนะคะพอถามถึงจุดยืนในการโหวตร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าต้องมาดูนะคะว่าการจัดงบนั้นมีรายละเอียดยังไงเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนไหมไม่ใช่ว่าจะล้มอย่างเดียวทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์กันบ้างนะคะคุณผู้ฟังคะโดยเฉพาะกับความเคลื่อนไหวของตัวร้อยเอกธรรมนัสนี่แหละที่กำลังส่งผลสั่นสะเทือนต่อนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลไม่น้อยเลยทีเดียวในหน้าสามนะคะของหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ค่ะเขาจะลงบทวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยนะคะในคอลัมน์วิเคราะห์สถานการณ์ค่ะว่า ธรรมนัสศัตรูสามน้องรักบิ๊กป้อม จับตาสถานะเหนือการควบคุมซึ่งในตอนท้ายของคอลัมน์คุณผู้ฟังคะเขาจะลงกับข้อความที่ว่าอย่างนี้คือสิ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งกับสถานะเหนือการควบคุมของร้อยเอกธรรมนัสอีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาลเนี่ยจะรับมือกับร้อยเอกธรรมนัสยังไงหลังจากที่มีการแสดงตัวอย่างชัดเจนว่ากลับไปร่วมมือกับนายเก่าแล้วทั้งการเดินทางไปสิงคโปร์ที่เชื่อกันว่าไปพบกับนายเก่าหรือว่าการโพสต์ Facebook ค่ะยินดีกับความสำเร็จในสนามกทมกับครอบครัวของเรา คือเมื่อช่วง สองสาม วันก่อนเนี่ยนะคะก็คือหลังจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับสกเนี่ยผ่านพ้นกันไปปรากฏว่าทางร้อยเอกธรรมนัสค่ะออกมาโพสต์แสดงความยินดีเนี่ยนะคะโดยใช้คำว่าครอบครัวของเรา ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยไม่อาจจะตีความเป็นอื่นได้ว่าครอบครัวเราเนี่ยหมายถึง พรรคเพื่อไทยหรือเปล่า คือทางร้อยเอกธรรมนัสเองไม่ได้มีการเอ่ยชื่อพรรคเนี่ยนะคะแต่ว่าคำนี้ไม่อยู่พรรคการเมืองพรรคเดียวเท่านั้นที่ใช้คำว่าครอบครัวก็คือครอบครัวเพื่อไทย เพราะนั้นหลายคนเองก็แปลกใจเหมือนกันกับความเคลื่อนไหวของตัวร้อยเอกธรรมนัสนะคะที่ออกมาโพสต์แสดงความยินดีเพราะว่าถ้าหากว่าจะบอกว่ามาแสดงความยินดีกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ที่เพราะว่า พรรคพลังประชารัฐเองก็ได้แค่สองที่นั่งซึ่งสามารถไปดูในคอมเมนต์นะคะที่ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยได้โพสต์ข้อความนี้เอาไว้ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์เองเนี่ยหลายๆคนงงเหมือนกันกับโพสต์นะคะของร้อยเอกธรรมนัสที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะเพราะดูเหมือนว่ากำลังประกาศตัวอย่างชัดเจนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ทางป๋าเปลวเองก็เขียนคอลัมน์เอาไว้นะคะว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยประกาศตัวอย่างชัดเจนแล้วหรือเปล่าที่จะเข้าร่วมกันกับนะคะพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งสงครามของร้อยเอกธรรมนัสกับสสเนี่ยนะคะอีกกว่าสิบคนเนี่ยในองคาพยพอาจจะเริ่มตั้งแต่การพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกหกในสัปดาห์นี้ก็เป็นได้เพราะเป็นจังหวะที่บิ๊กตู่และก็รัฐบาลนั้นกำลังอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดขีดหลังจากที่พ่ายแพ้อย่างย่อยยับในสนามกทม บิ๊กตู่จะรับมือยังไงบิ๊กป้อมจะมีท่าทียังไงต้องติดตามค่ะ ทีนี้กับในหน้าหนังสือพิมพ์สยามรัฐคุณผู้ฟังในสยามรัฐนะคะกับคอลัมน์ประเด็นลึกเนี่ยในหัวข้อที่บอกว่ารัฐอิสระปรากฏว่านะคะคุณผู้ฟังในช่วงท้ายเนี่ยนะคะในช่วงท้ายที่เป็นบทสรุปของคอลัมน์คอลัมน์นี้เขาจะลงเอาไว้เลยว่าคือวันนี้เนี่ยเมื่อมันชัดเจนนะคะว่าพรรคเศรษฐกิจไทยไม่มีพลเอกวิทย์ที่ใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรแต่ว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยคือร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเป็นคู่อาฆาตกับพลเอกประยุทธ์ยิ่งทำให้เกิดข้อกังขาว่าจากนี้ไปเนี่ยสิบแปดสสของพรรคเศรษฐกิจไทยจะสวิงไปหนุนฝ่ายค้านตามที่แกนนำพรรคเพื่อไทยพยายามต่อสายโชว์คนในรัฐบาลมาโดยตลอด ทั้งสิบแปดเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่มสิบหกสสนั้นจะดำรงตนเป็นเหมือนรัฐอิสระเพื่อเพิ่มแรงกดดันสร้างอำนาจการต่อรองได้มากน้อยแค่ไหนนาทีนี้นะคะก็สามารถที่จะสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองได้ทั้งสิ้นค่ะแล้วก็มาดูกันกับนะคะในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจคุณผู้ฟัง ในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยนะคะก็จะลงเอาไว้โอ้นี่หลายคอลัมน์เลยวันนี้นะนะคะไม่ว่าจะเป็นศึกประยุทธ์ดวลธรรมนัสเดิมพันชีวิตเดิมพันการเมืองค่ะซึ่งเมื่อเนี่ยนะคะในบางช่วงบางตอนที่ก็ลงเอาไว้เนี่ยคุณผู้ฟังเมื่อธรรมนัสได้ปลดแอกจากพลเอกวิทย์ ก็เท่ากับเป็นการปลดพันธนาการจากพลเอกประวิตรนั่นเองนะคะแม้ว่าจะยังเคารพรักแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยพลเอกประวิตรไม่สามารถที่จะสั่งให้ร้อยเอกธรรมนัสซ้ายหันขวาหันได้อีกต่อไปจากนี้ไปในพรรคเศรษฐกิจไทยจะถูกขับเคลื่อนด้วยตัวของร้อยเอกธรรมนัสเจ้าของพรรคเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยว่าเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นพร้อมที่จะโหวตสวนร่างกฎหมายสำคัญของรัฐบาลแล้วก็โหวตคว่ำนายกพลเอกประยุทธ์ในศึกซักฟอกอย่างแน่นอนและนอกจากนี้นะคะร้อยเอกธรรมนัสเองก็ยังมีสสพรรคเล็กอยู่ในความดูแลอีกกว่าสิบเสียงทำให้เสียงสสในมือเนี่ยนะคะมีอยู่ไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าเสียงเลยค่ะเพราะฉะนั้นศึกระหว่างพลเอกประยุทธ์นะคะกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วล่ะค่ะชนิดที่เรียกว่าเป็นการสู้กันตาต่อตาฟันต่อฟันและมีอนาคตทางการเมืองของทั้งคู่เนี่ยเป็นเดิมพันในกระดานสุดท้าย และนั่นนะคะ ในคอลัมน์บนความเคลื่อนไหวที่เขียนโดยคุณเทพจรเนี่ย เขาก็จะลงเอาไว้ในหัวข้อที่บอกว่าสมรภูมิสภาเปิดฉากจับตาดิวสองร้อยเก้าบวกยี่สิบห้าคว่ำประยุทธ์ค่ะสองร้อยเก้าบวกยี่สิบห้าเนี่ยนะคะที่ว่านี้เนี่ยคุณผู้ฟัง ก็คือพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะคะที่มีคะแนนเสียงเนี่ยคือก้ำกึ่งในเรื่องของคะแนนเสียงโหวต กับทางด้านของฝ่ายรัฐบาลนะคะเรียกว่าคะแนนเสียงมันจะก้ำกึ่งกันอยู่ซึ่งปัจจุบันนะคะสสที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบหกคนแบ่งเป็นฝ่ายค้านซะสองร้อยเก้าเสียงค่ะและก็ยังมีสสพรรคเล็กนะคะกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสอีกประมาณยี่สิบห้าเสียงด้วยกัน แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลก็มีเสียงสองร้อยสี่สิบสองเสียงแต่ทีนี้เมื่อหักลบนะคะสสที่มีตำแหน่งรัฐมนตรีสิบห้าคนแล้วก็ตำแหน่งประธานสภารองประธานสภาสามคนออกไปเนี่ยเพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลจะมีสสล้วนๆเนี่ยสองร้อยยี่สิบสี่คนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยท่าทีที่ปรากฏออกมาจากฝ่ายค้านทั้งคุณหมอชลน่าน แล้วก็ คุณยุทธพงศ์เอง ตอนนี้ต่างก็ยิ้มย่องเลยค่ะเมื่อกระแสเสียงตอนนี้ดูท่าจะเข้าทาง เนื่องจากเกิดประเด็นคุมคนไม่อยู่ในพรรคเศรษฐกิจไทยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ขณะนี้นะคะสิบแปดเสียงของสสพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นอิสระและอยู่ภายใต้การกำกับของร้อยเอกธรรมนัสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อรวมกันกับสสปัดเศษนะคะกลุ่มพรรคเล็กเนี่ยสิบเจ็ดเสียงของคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลแล้วก็คุณพีรวิทย์เรื่องลือดุลภาคก็จะทำให้ยี่สิบห้าเสียงนะคะที่อยู่ในมือร้อยเอกธรรมนัสที่เลือกข้างตรวจสอบพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลที่ฝ่ายค้านเนี่ยกำลังยิ้มย่องอยู่ในเวลานี้และล่าสุดทางคุณหมอชลน่านเองก็ประกาศดังๆออกมาแล้วว่าถ้าหากว่ายี่สิบห้าเสียงนี้จะเปิดดีลจับมือเฉพาะกิจในช่วงโหวตร่างพรบงบประมาณหรือว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะในบทวิเคราะห์นะคะในคอลัมน์คอลัมน์นี้เนี่ยคอลัมน์บนความเคลื่อนไหวเขาก็จะลงเอาไว้ว่าแต่ว่าการคว่ำนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าหากว่าจะเอาจริงโดยดึงพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคมาร่วมมือเนี่ยมันคงเกิดขึ้นหลังจากที่ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับที่ใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าผ่านไปซะก่อนแล้วก็มีผลบังคับใช้เพราะมันจะเป็นหลักการันตีได้ว่าไม่มีใครที่เขียนกติกาเพื่อเอื้อกับขั้วอำนาจเก่าที่ไม่ได้มาจากประชาชนให้คืนสู่เวทีการเมืองสมัยหน้าได้อีกอ่ะนี่แหละค่ะก็เป็นบทวิเคราะห์นะคะที่มีกันออกมา